สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตัดผม เองนะคะ อ๋อจะตัดออกนิดนึงนะคะ ไม่ออกเยอะนะ เพราะว่า เราเป็นคนที่แบบว่าไม่เคย ไปที่ร้านเนาะ มาอยู่ที่นี่ได้ ยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ออกไม่ได้ไป ออกนิดนึงนะคะ ยี่สิบกว่าปีก็นานมากนะคะ <laughs> นานมากเลยนะคะคือแบบว่า ก็เลยต้องตัดออกเองนะคะ คือไม่ค่อยได้ไป ที่ร้านเนาะคือว่าต้องตัดออกตลอดนะคะ ลืมออก แล้วเป็นคนที่แบบว่า ไม่ไม่เคยได้ไปตัดผมที่ร้านนะคะแบบมาอยู่เบลเยียมนะคะ ก็ไปตัดก็ ให้ ตอนที่ไปเรียนก็คือแบบว่าให้ให้หัวหุ่นให้เขาอะไรเงี้ย ก็เขาก็ ตัดออกไป คืออยากให้เขา มีหัวหุ่นเนาะตัดออกนิดนึงนะคะไม่ได้ออกเยอะนะ <laughs> แต่ว่า คนที่เขาไม่เคยเรียนมาก่อนหรือว่าไม่เคยตัดเองก็อย่าไปลองนะคะเพราะว่าเดี๋ยวลองแล้วก็เผื่อ ผมเสียไปก็ไม่ดีนะคะปกติแล้วเราเป็นคนตัดผมเองนะคะไม่เคย เอ่อเข้าไปที่ร้านนะคะ ตัดออกนิดนึงนะอันนี้ทรงผมของเราเองนะคะทุกคนก็จะเลียนแบบไม่ได้นะคะอันนี้เป็นข้างบนมันสั้นนะคะข้างล่างมันยาวนะคะ <laughs> เดี๋ยวว่าจะจะตัดเอ่อเหมือนเราเนี่ยแบบใช้ไม่ได้นะคะอันนี้ก็คือ เราเป็นคน ผมไม่ไม่ตรงกันนะคะข้างล่างกับข้างบนนะคะ อย่ามาทำ แบบของของเรานะคะอันนี้มันไม่ดีนะคะ แต่ว่าเราตัดเองของเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะ ก็เลย ก็เลยรู้ว่าเออทรงผมของตัวเองนะแต่ถ้าเกิดตัดให้คนอื่นนี่มันก็ง่ายนะคะคือแบบว่า เราก็มองเห็นเนาะทุกสเต็ปแต่อันนี้มันจะยากนิดนึงนะ ตัดเองมันจะยากนิดนึง แต่เราก็ไม่ได้ตัดออกเยอะนะคะ เท่าที่เรา ต้องการแบบว่าข้างบนนะคะ ข้างล่างมันก็ให้มันอยู่ที่เดิมนะคะของเรา ข้างบนนี่สั้นนะคะ เพราะว่าอันนี้ต้องตัดออกนะคะ เพราะว่า ผม หลายเดือนเราไม่ได้ตัด ผมปลายๆมันก็จะแห้งนิดนึงนะคะ ก็จะได้ ตัดออกบ่อยๆ แล้วจะได้แบบว่า ยาวเร็วนิดนึงนะคะ ก็มันยากนิดนึงนะคะ กางหวีก็ยากนะคะนี่ นิดเดียวนะคะ ไม่ได้เยอะนะคะ ดูสิแค่แบบปลายๆมันนะ ผมของเรามันจะ ข้างบนมันจะสั้นนะคะ ดูสิมันจะข้างบนมันสั้นนะคะ ข้างบนนี่จะสั้นตลอดนะคะ ไม่ได้เสมอกันนะคะ ถ้าก็จะมาเรียนแบบตัดผมของเรานี่ก็เดี๋ยวเสียแล้วเสียเลยนะคะ ขอบอก <laughs> อันนี้คือทรงแบบของเรานะคะนี่มันก็ เท่ากันแล้วนะคะ ริมออกนั่นเอง เราเป็นคนตัดผมเองนะคะ ไม่เคยตัด ไม่เคยเข้าไปตัดที่ร้าน ก็เลยมั่นใจตัวเอง ตัดเอง <laughs> แต่อันนี้เราเก็บไว้ยาวนะ ไม่ได้ตัดออกเยอะนะ นี่เฉพาะข้างบน ที่เราตัดออกเฉพาะข้างบน ข้างล่างก็ริมออกไปนิดนึง ก็ ความยาวของเราก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ อันนี้ทรงผมของเราเองนะคะ ไม่ใช่ทรงผมของคนอื่นที่แบบ อีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ ทรงผมนี้อีกแบบหนึ่งนะคะ ข้างหน้าก็หวีเท่าที่เราต้องการนะคะ ข้างหลังก็เสร็จแล้ว ข้างหน้าที่เราต้องการก็ แหวกไปทางไหนเราก็ต้องหวีก่อนนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็ แล้วก็ริมออกนิดนึงนะคะ เพราะว่า อันนี้ไม่ได้ตัดออกเยอะนะคะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ยาวมากนะ แต่ว่าเราอยากให้ ริมออกนิดนึงนะคะ ไม่ได้เยอะนะคะนี่นิดเดียวเองนะ นิดนึงค่ะ ตัดผมเองได้ ของเราเองนะคะ ถ้าเกิด คนที่เขาไม่เคยเรียนมาก่อนนี่ก็อาจจะดีหรืออาจจะไม่ดีก็อยู่ที่ คนตัดสินใจเองนะคะ อันนี้ของเรานี่เราตัดตลอดก็เลยมั่นใจตัวเองนิดนึงนะคะ ก็ไม่เคยเสียนะคะ คือแบบว่าใช้ได้ อันนี้ตัดเองหมดเลยนะคะ นี่ทรงผมแบบนี้นะคะ สไลด์จากข้างล่างถึงข้างบนนะคะ แต่ว่า เราเป็นคนที่แบบว่า ผมไม่เคย ให้ยาวเกินไปกว่าที่เราต้องการ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะข้างนี้ ประมาณนี้แล้วนะคะ สไลด์ลงจากหางตาไปเออหลังเออแก้มไปถึงข้างล่างเลยนะคะ อันนี้ก็สไลด์ของเรานะ อีกข้างนึง ข้างบนนี้ก็สั้นนะคะ แบบไม่ได้ไม่ได้ยาวเท่ากัน <laughs> ก็ ตัดผมเองก็ มาได้แบบโอ้ระยะเวลานี่ก็ไม่ใช่ นั่นนะ คือ professional กับตัดตัดให้ตัวเองนะคะ <laughs> นานมาก ยี่สิบ กว่าปี ไม่เคยเข้าร้าน ก็เลยรู้ว่าเออมันตัดแล้วมันก็โอเคดูได้ นี่ค่ะ นี่ข้างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วตอนนี้อีกข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ เคยตัดมาทรงไหนทรงนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องการเอาทรงนี้เหมือนกันนะ ออกนิดนึงนะ ถ้าตัดไม่เป็นก็คงจะยากนิดนึงนะคะ แต่ไม่มีใครแบบเป็นช่างที่ไหนตัดเองเลยนะคะ คือเขาก็ ให้ช่างตัดให้อีกอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าเรานี่ไม่ใช่เป็นช่างเราก็ตัดเองนะคะ คือแบบ เออตัดผมให้ตัวเองนี่คือมั่นใจมากนะคะ <laughs> ตัดผมให้ตัวเองนี่แบบว่ามั่นใจที่สุดนะคะ เขาบอกว่า ตัดได้ยังไงช่างก็เคยถามเราเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เราก็บอกไม่ถูกเนาะว่ามันตัดได้ยังไง คือแบบมันมั่นใจตัวเอง เอ่อ การตัดแล้วก็ นี่ไงคะ ได้แล้วนะคะ ก็เท่ากันแล้วนะคะ รู้ว่าเท่ากันแล้วนะคะ ไม่ได้เกินกว่าเกินกันนะคะ พอดีแล้วนะคะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ ดูใช่ไหมคะข้างหลัง มันก็ออกมาแบบนี้แล้วค่ะ ข้างหลังจะจะดูยังไงถึงจะอันนั่นก็เอา กระจกอีกอันหนึ่ง มาดูว่ามันได้หรือยังคะ นี่ไงคะ อันนี้ก็ทรงผมโตเนมานะคะ ข้างบนมันสั้นนะคะ ข้างล่างมันจะยาวนะคะ ยาวเท่าเดิมนะคะเนี่ย ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเห็นไหมเนาะ ค่ะ ข้างล่างก็เป็นแบบนี้นะคะ ทรงผมของเรา คือมันไม่ได้ไม่ได้เสมอกันนะคะ ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ต่อไปนี้ก็หนีบอย่างเดียวแล้วนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ <laughs> ตัดผมเอง เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็ออกมาแบบนี้แล้วนะคะ นี่ ตรงๆก็เป็นแบบนี้นะคะ สะบัดนิดนึงก็ <laughs> โอเคดูดี ตัดผมเองตลอดนะคะ ตอนนี้ก็แบบเป็นช่างเต็มตัวแล้วก็ตัดให้ตัวเอง สมัยไม่ใช่ช่างเต็มตัวก็ตัดให้ตัวเองก็ มันก็เหมือนกันนะนะคะ เพราะว่าตัดให้ตัวเองนี่ มั่นใจที่สุดนะคะ นี่ค่ะ ตรงกันแล้วนะคะ นี่ก็คือทรงผมของเราแล้วนะคะ ข้างหลัง ก็เป็นแบบนี้นะ โอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ให้ ดู จบตัวเองหน่อย ข้างหลังของเราก็เป็นแบบนี้นะคะ ไม่ได้ยาวเท่ากันนะคะ ข้างบนเฉพาะที่นี่มันสั้นนะคะ อันนี้เป็นทรงผมของเราเองนะคะ เราเป็นคนที่แบบชอบทรงผมนี้ตลอดมานะคะ ตัดแบบนี้ตลอดนะ มันก็เข้ากับเราเนาะ เสร็จแล้วค่ะ วันนี้ก็ ผมตรงเป็นยังไงกัน ดูดีกว่า นี่ค่ะ ก็แบบนี้นะคะ ได้แล้วค่ะ ออกบ้านได้แล้ว แสงสว่างก็ประมาณนี้แหละค่ะ ตัดผมให้ตัวเองก็ เป็นแบบนี้แหละนะคะ ทุกครั้ง เราก็พอยาวมาแล้วก็ตัดเองนะคะ ตัดตลอดนะ <laughs> ตัดตลอด ไม่เคยให้ช่างอื่นมาตัดให้ผมเราเลยนะ <laughs> โอเคนะคะ แค่นี้นะคะ รีวิวให้